ตอนนี้ก็มาเกือบทุกกิ่งนะคะ นี่ค่ะ เริ่มไข่ปลาตาปูแล้วค่ะ เริ่มเป็น ไข่ปลาเม็ดเล็กๆนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อนะคะ3ปี8เดือนก็ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ สมบูรณ์ค่ะ นี่ก็เริ่มมาแล้วเหมือนกัน นี่ค่ะ เพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะวันนี้ เพราะว่าเพิ่งจะมาตัดหญ้าแล้วก็แอบมอง นี่ค่ะ เริ่มเป็นไข่ปลาเม็ดเล็กๆ เพิ่งจะโผล่ตอนอากาศหนาววันนี้เนี่ยค่ะ ต้นนี้มีไหมเอ่ย ต้นนี้ยังไม่มาค่ะ ต้นใหญ่แต่ว่ายังไม่มานะคะ ต้นที่ไม่มาก็ ยังต้องสะสมอาหารอยู่ค่ะ แล้วก็เน้นสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดต้นไหนที่เขาใบพร้อมแล้วก็อาหารพร้อมเขาก็จะมาเอง อากาศหนาวเมื่อไหร่ค่ะ ก็จะมีลุ้นทุกทีค่ะ ก็อาจจะได้เห็นดอก ในต้นที่ยังไม่มีนะคะ นี่ค่ะมาตัดหญ้าวันนี้ ก็เลยเพิ่งได้สังเกตสวนตัวเองเหมือนกัน ก็ประมาณ 30-40 ต้นได้ค่ะ ใน 100 ต้นนะคะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ เริ่มมาแล้ว อ๋อ นี่ไง ต้นนี้ ต้นนี้ดอกเยอะจริง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นเขาใหญ่ค่ะ สมบูรณ์ ก็ ส่วนใหญ่ก็เน้นเรื่องการสะสมอาหารค่ะ แพ็คโคก็ไม่ได้ลงเยอะค่ะ ต้นที่แบบว่าอายุยังเล็กๆอยู่นะคะ ก็ ลงไปประมาณ 300-400 ก็พอค่ะ อย่าให้เกิน 500 เนาะ เพราะว่าใส่มากมันก็จะกดต้นเกินไป พอมีลูกเสร็จมันอาจจะ โทรมแล้วก็ตายได้ค่ะ ถ้าเราจะรักษาต้นไว้ก็ลงเบาๆพอค่ะ แล้วก็เน้นเรื่องอาหารทางใบ นี่ค่ะ ต้นใหญ่จริงๆ 3ปี8เดือนก็ไม่น้อยนะคะ ต้นใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้ส่วนเราแปลงนี้ประมาณ โซนนี้คือทำดอกทั้งหมดประมาณ100กว่าต้นค่ะ เป็นทุเรียนสาวนะคะ มันเป็นทุเรียนที่แบบอายุเยอะแล้วเป็น ทำดอกปีที่2 ฝั่งนู้นยังไม่ได้ ไปดูค่ะ โอเค อยู่ที่แปลงนี้ต่อ นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาอัปเดตต่อนะคะว่า มันจะดอกระยะไหนแล้วก็ ดอกครบ 100% เมื่อไหร่เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะ